คู่มือการผลิตหนังสือเสียง ระบบ DAISY รูปแบบ เอ็น ซี ซี Only ด้วยโปรแกรม โอ บี โดยสำนักหอสมุดเบญญาลัย มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เรื่องการจัดการ Phrase ในเรื่องของการจัดการ Phrase นั้นนะคะ ก็จะเป็นการจัดการกับเนื้อหาของหนังสือที่ได้ทำการอ่านลงไปนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นการจัดการกับเนื้อหาของส่วนที่ได้บันทึกเสียงไว้โดยตรง ในการจัดการ Phrase นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆ ซึ่งก็ประกอบด้วยเรื่องของการการสร้าง Phrase ว่าง การใช้คำสั่ง copy cut แล้วก็ paste Phrase นะคะ การแบ่ง Phrase หรือว่าการ split Phrase การรวม Phrase หรือว่า merge Phrase นะคะ แล้วก็รวมไปถึงการลบ Phrase ค่ะ เดี๋ยวเราจะไล่ดูทีละหัวข้อกันไปเลยนะคะ เริ่มจากการสร้าง Phrase ว่างสำหรับการสร้าง Phrase ว่างนั้นนะคะ ก็จะมีไว้สำหรับการอ่านแทรกระหว่างประโยคที่อ่านไว้แล้วนั่นเองก็จะทำการสร้าง Phrase ว่างแทรกลงไปตรงกลางระหว่าง Phrase ที่ต้องการนะคะ ในวิธีการสร้าง Phrase ว่างก็ทำได้ สาม วิธีด้วยกันค่ะ ซึ่งทั้ง สาม วิธีก็ส่งผลเหมือนกันนะคะ ก็คือผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเท่ากับการสร้าง Phrase ว่างที่เราต้องการจะสร้างลงไปในส่วนส่วนหนึ่งของของ Phrase ของ section นะคะ เรามาดูวิธีแรกนะคะ วิธีแรกเลยก็คือ เราสามารถเลือกการสร้าง Phrase ว่างได้จากเมนูด้านบน เมนู Phrase ด้านบนนะคะ คลิกไปแล้วก็จะเห็นคำสั่งซึ่งจะอยู่ด้านบนสุดเลยก็คือคำสั่ง add blank phrase ค่ะ ตรงนี้ก็คือใช้คำสั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ เรามาลองดูกันก่อน เราจะสร้าง Phrase ว่างให้ต่อจาก Phrase ที่หนึ่งนะคะ เราก็เลือก ที่คำสั่ง Phrase เมนู Phrase นะคะ ด้านบนแล้วก็เลือกคำสั่ง add blank phrase เมื่อเราคลิกปุ๊บก็จะปรากฏ Phrase เพิ่มขึ้นหนึ่ง Phrase ซึ่งอยู่ระหว่าง Phrase ที่หนึ่งและ Phrase ที่สองเดิมนะคะ ก็จะกลายเป็น Phrase ว่างหนึ่ง Phrase โดยที่จะเป็น Phrase ลำดับที่สองค่ะ อันนี้ก็คืออ วิธีแรกวิธีแรกในการสร้าง Phrase นะคะ การสร้าง Phrase ว่าง เดี๋ยวลองลบออกไปก่อน แล้วก็มาดูวิธีที่สองกันนะคะ ส่วนวิธีที่สอง อย่างที่เราบอกว่าเราจะสร้าง Phrase ว่างให้เกิดขึ้นระหว่าง Phrase ที่หนึ่งและ Phrase ที่สอง ก็ ให้เราคลิกเลือกที่ Phrase ที่หนึ่งนะคะ จากนั้น คลิกขวาค่ะ และเหมือนเดิมจะมีคำสั่ง add blank phrase ขึ้นมาให้เราเห็น ปรากฏให้เราเห็นตรงนี้นะคะ ก็คลิกเลือกได้เลย เมื่อคลิกเลือกแล้วก็จะปรากฏ Phrase ว่างเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะกลายเป็น Phrase ที่สอง อย่างที่เราต้องการค่ะ เท่านี้เองในวิธีที่สอง ก็คือผลลัพธ์ก็จะเหมือนกับวิธีแรกนะคะ อ่าเราเดี๋ยวลบออกไปแล้วมาดูวิธีที่สามกันค่ะ ส่วนวิธีที่สามนะคะ เป็นการใช้ shortcut เป็นการใช้คำสั่งนะคะ เป็นการ ใช้คีย์ลัด ไม่ใช่ shortcut สิ ใช้คีย์ลัดนะคะ ก็คือใช้คำสั่ง Control B นะคะ กด Control B อ่าก็จะสร้าง Phrase ว่างได้เช่นกันค่ะ ก็จะปรากฏขึ้นเป็น Phrase ที่สอง อย่างที่เราต้องการนะคะ Control B ค่ะ ก็สร้าง Phrase ว่างได้ อันนี้ก็เป็นทั้งสาม สามวิธีที่ที่ใช้ในการสร้าง Phrase ว่างนะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าทุกครั้งที่จะสร้าง Phrase นะคะ Phrase ที่จะสร้างจะอยู่ต่อจาก Phrase ที่เราเลือกไว้เสมอ ถ้าต้องการให้เกิด Phrase ว่างอยู่หลังจาก Phrase ที่หนึ่งก็คือต้อง ต้องคลิกเลือกที่ Phrase ที่หนึ่งก่อน แล้วค่อย คลิกสร้าง Phrase ว่างนะคะ มันก็จะเกิดขึ้นด้านหลังจำไว้ว่ามันจะเกิดต่อท้าย Phrase ที่เราเลือกเสมอค่ะ อันนี้ก็คือคือเรื่องแรกก็คือการสร้าง Phrase ว่างนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูกันในเรื่องที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของการใช้คำสั่ง copy cut แล้วก็ paste นะคะ ในการใช้คำสั่งในหมวดนี้นะคะ ก็จะเริ่มจากการที่เราใช้คำสั่ง copy หรือว่า cut ก่อนที่จะนำไป paste หรือว่าไปวางยังตำแหน่งที่ต้องการต่อไปนะคะ ในขั้นแรกเลยก็คือให้เราเลือก Phrase ที่ต้องการจะทำการ Copy หรือว่า Cut นะคะ จากนั้นก็คือ อให้เราเลือกคำสั่ง Copy หรือว่า Cut ซึ่งในการเลือกเลือกคำสั่ง Copy หรือว่า Cut เนี่ยก็มี สาม วิธีด้วยกันที่เราจะเรียกคำสั่งเหล่านี้มาใช้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่วิธีแรกค่ะ วิธีแรกในการเลือกใช้คำสั่ง Copy หรือว่า Cut นะคะ ก็คืออให้เราไปคลิกเลือกที่ Phrase ที่เราต้องการจะ Copy นะคะ Copy หรือว่า Cut ก็ คลิกเลือกที่ Phrase นั้น จากนั้นก็คลิกขวาค่ะ คลิกขวานะคะ เราก็จะเจอคำสั่ง Cut หรือว่า Copy อันนี้ก็เลือกใช้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ อันนี้คือวิธีแรกก็คือเลือกจากตรง Phrase ของเราได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นวิธีที่สองค่ะ วิธีที่สองในการเลือกเลือกคำสั่ง Copy หรือว่า Cut นะคะ ก็คือ เอ่อเลือกได้จากเมนู Edit แต่อย่างแรกเลยก็คือเราต้องเลือก Phrase ที่เราต้องการจะ Copy หรือว่า Cut ก่อนนะคะ จากนั้นไปที่เมนู Edit ค่ะ แล้วก็ จะเจอคำสั่ง Cut หรือว่า Copy ตามที่เราต้องการนะคะ ก็เลือกใช้ได้เลย โดยการที่เลือกจากเมนู Edit นะคะ Cut หรือว่า Copy ค่ะ อีกหนึ่งวิธีในการเลือกใช้นะคะก็คือวิธีที่สามก็คือการใช้คีย์ลัดทางคีย์บอร์ดนั่นเองค่ะ ก็เป็นการใช้ปุ่ม Control C นะคะในการ Copy หรือว่าถ้าจะเป็นการสั่ง Cut ก็คือใช้ Control บวก X นะคะ Control X ในการ Cut แล้วก็สำคัญเลยก็คือการวางใช่ไหมคะ การวางก็คือให้เลือกใช้ Control V นะคะ ก็เรียกใช้ได้เลยนะคะ โดยการใช้ shortcut Control C เท่ากับ Copy Control X เท่ากับ Cut แล้วก็ Control V เท่ากับการวางนะคะ การเพจค่ะ อันนี้ก็เป็น สาม วิธีในการเรียกใช้คำสั่ง Copy Cut และก็ Paste นะคะ ถัดมาเราจะมาดู เรื่องที่สามนะคะ นั่นก็คือการแบ่ง Phrase การแบ่ง Phrase หรือว่าการ split Phrase นะคะ การ split Phrase ก็คือเป็นการใช้เพื่อแบ่ง Phrase ออกเป็นสอง Phrase หรือเป็นการแบ่ง Phrase ที่ได้ทำการบันทึกไว้ออกเป็นประโยคประโยคนั่นเองค่ะ วิธีการให้เลือกใช้ก็คือไปยัง Phrase ที่ต้องการจะทำการแบ่งนะคะ แล้วก็ต้องเลือกประโยคที่ต้องการจะใช้คำสั่ง split Phrase ด้วยนะคะ เรามาดูวิธีแรกกันเลยก็คือ ให้เรา เลือกคำสั่งได้จากเมนู Phrase นะคะ ก็คือตรงนี้เมนู Phrase ค่ะ แต่เดี๋ยวต้องมาดูก่อนว่า เมื่อกี้บอกว่าถ้าจะแบ่งใช่ไหม มันต้องเลือกประโยคที่เราต้องการจะแบ่งด้วย ด้วยการลากเมาส์นะคะ เลือกส่วนที่เราต้องการจะแบ่ง Phrase ออกไปนะคะ จากนั้นถึงจะไปที่เมนู Phrase นะคะ แล้วเลือกคำสั่งค่ะ Split Phrase ค่ะ ตรงนี้คลิก ก็จะเห็นว่าแบ่ง Phrase ออกไปให้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือวิธีแรกในการใช้คำสั่ง Split Phrase ค่ะ ทวนกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวย้อนกลับไป ถ้าเราจะแบ่ง Phrase นะคะ ให้เราเลือกประโยคหรือว่าข้อความในส่วนที่เราต้องการจะแบ่ง จากนั้นไปที่เมนู Phrase และเลือก Split Phrase นะคะ คลิก ก็จะเป็นการตัดแบ่ง Phrase ออกไปให้หนึ่ง Phrase ค่ะ ต่อไปมาดูวิธีที่สองนะคะ ในการแบ่ง Phrase หรือว่าการ Split Phrase นะคะเช่นเคยนะคะ เหมือนเดิมก็คือเราต้องเลือกส่วนที่เราต้องการจะแบ่งซะก่อนนะคะ ก็เลือก จากนั้นก็คืออให้คลิกขวานะคะ ตัวคลิกขวาที่ Phrase ที่ตัวเองเลือก แล้วก็ใช้คำสั่งนะคะ Split Phrase เช่นกันนะคะ คลิกได้เลย ก็แบ่งให้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเป็นวิธีที่สองในการแบ่ง Phrase นะคะ ก็คือคลิกเลือกตัวที่ตัว Phrase ได้เลย ที่เราต้องการจะแบ่งนะคะ แล้วก็เลือกคำสั่ง Split Phrase ค่ะ สุดท้ายวิธีสุดท้ายของการแบ่ง Phrase เช่นกันนะคะอันนี้ก็เป็นการใช้คีย์ลัด คีย์ลัดบนคีย์บอร์ดนั่นเองอในการแบ่ง Phrase นี้ใช้ปุ่ม Control Q นะคะ แต่ว่าเหมือนกันคือเราต้องเลือกส่วนที่เราต้องการจะแบ่งออกไปก่อนนะคะ ต้องเลือก พอเลือกเสร็จแล้วให้กด Control Q Control Q นะคะ ก็แบ่งออกมาให้แล้ว เป็นอีกหนึ่ง Phrase ที่เราต้องการจะแบ่งออกมานะคะ ก็จะเป็น สาม วิธีในการในการเลือกใช้คำสั่งการ Split Phrase นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นหัวข้อที่สี่ ก็คือการรวม Phrase หรือว่าการ merge Phrase นั่นเองค่ะสำหรับในคำสั่งนี้นะคะ จะใช้ต่อเมื่อต้องการที่จะรวม Phrase เข้าด้วยกัน ในการทำ merge Phrase นั้นก็จะมี สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ อันแรกเลยจะเป็นการ merge with next phrase ค่ะ อันที่สองนะคะ เป็นการ merge with following page แล้วก็แบบที่สามนะคะ อันที่สามจะเป็นการ merge with preceding page นะคะ ทั้งสามแบบก็จะมีวิธี เรียกใช้คำสั่งที่ คล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดู อันแรกนะคะ เป็นการ merge with next phrase นะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยก็คือต้องเลือก phrase ที่เราต้องการจะใช้คำสั่งนะคะ ในการ merge with next phrase นั้นนะคะ ก็จะทำให้ phrase ปัจจุบันที่เราเลือกเนี่ยไปรวมกับ phrase ที่อยู่ถัดไปนะคะ โดยการ เลือกที่ phrase นะคะ และคลิกขวา จากนั้นไปที่คำสั่ง merge phrase นะคะ แล้วก็จะมีให้เลือกนะคะ อันนี้ก็จะเลือกที่ merge with next phrase ก็คือจะให้ phrase ที่เราเลือกไปรวมกับ phrase ที่อยู่ถัดไปค่ะ หรือว่าจะเลือกใช้ คีย์ลัดบนคีย์บอร์ดก็ได้ก็คือใช้คำสั่ง Control M นะคะ อลองคลิกดู ก็จะรวม phrase ที่หนึ่งและ phrase ที่สองเข้าด้วยกันนะคะ มาดูที่แบบที่สองค่ะ แบบที่สองก็คือการ merge with following page นะคะ วิธีใช้คำสั่งนี้ก็เหมือนเดิมก็คือให้เราเลือกที่ phrase ที่เราต้องการใช้คำสั่ง merge นะคะ จากนั้นก็ คลิกขวา ไปเลือกคำสั่งนะคะ merge phrase เหมือนเดิม และเลือกคำสั่ง merge with following page นะคะ ลองคลิกดูนะคะ เมื่อคลิกแล้วใช่ไหมคะ ก็คำสั่งนี้ผลที่ได้ก็อย่างที่เห็นก็คือ phrase ที่อยู่ปัจจุบันไปจนถึง phrase สุดท้ายจะถูกรวมเข้าด้วยกันทั้งหมดเลย ก็จะกลายเป็น phrase ยาวไปเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวทำให้เป็นเหมือนเดิมก่อน แล้วก็มาดูแบบสุดท้ายนะคะ ในแบบสุดท้ายนะคะจะเป็นการใช้คำสั่ง merge with preceding page นะคะ merge with preceding phrase นะคะ วิธีการใช้คำสั่งนี้ก็คือให้เราเลือกเมนู phrase เหมือนกัน หรือว่าจะคลิกขวาที่ phrase แล้วก็เลือกคำสั่ง merge นะคะ จากนั้นก็ไปเลือก merge with preceding page นะคะ เมื่อเลือกคำสั่งนี้แล้วผลที่ได้ก็คือ phrase ที่อยู่ปัจจุบันจนถึง phrase แรกนะคะ ก็จะถูกรวมกันหมด เดี๋ยวลองนะคะ อันนี้จะต่างจากอันที่สองก็คืออันที่สองจะบอกว่า merge with following page ก็คืออ่า merge phrase ก็คือรวม phrase ที่ตามมาข้างหลังทั้งหมดนะคะ แต่ส่วนอันเนี้ยจะ รวม phrase ที่อยู่ด้านหน้าทั้งหมด ฉะนั้นถ้าเราเลือกที่ phrase แรกนะคะ และคลิกขวา ไปที่เมนู merge phrase ใช่ไหมคะ จะสังเกตว่าคำสั่งนี้ จะไม่สามารถให้เราใช้งานได้นะคะ merge with preceding phrase นะคะ ก็เวลาเลือกใช้ก็ต้องก็ต้องดูด้วยนะคะ ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ถ้าใช้คำสั่งผิดก็คือรูปแบบที่ได้ก็จะผิดไปด้วยนะคะ อันนี้เราต้องมาลองกัน ก็คือเราอยู่ที่ Phrase สุดท้าย และคลิกขวานะคะ เลือก Merge Phrase เห็นไหมคะว่าคำสั่งสุดท้ายจะเป็นตัวตัวเข้มขึ้นมาก็คือตัวหนาขึ้นมา ซึ่งแสดงว่าเราสามารถเลือกใช้ได้ก็คือ Merge with preceding Phrase นะคะ คลิกค่ะ เช่นกันผลที่ปรากฏก็คือจะคล้ายๆกับเมนูที่สองแบบที่สองนะคะ ก็คือมันจะรวม Phrase ที่อยู่ด้านหน้ามันทั้งหมดเข้ามาเป็น Phrase เดียวค่ะ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือการรวม Phrase ทั้งสามรูปแบบเข้าด้วยกันนะคะ ก็เลือกใช้ตามที่ตามที่ต้องการตามตามรูปแบบที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ลองเลือกใช้กันดูนะคะ มาถึงเรื่องสุดท้ายของของการจัดการ Phrase นะนะคะ ก็คือเรื่องของการลบ Phrase ในการลบ Phrase นั้นนะคะ มีสองทางเลือกให้ให้ใช้ก็คือการลบ Phrase แบบหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าการลบ Phrase แบบหลายๆ Phrase พร้อมๆกันนะคะ มาดูที่แบบที่หนึ่งค่ะ การลบ Phrase แบบหนึ่งต่อหนึ่งอันนี้ก็ง่ายๆเลยก็เหมือนการลบเอกสารทั่วๆไปเหมือนเหมือนการลบใน Word หรืออะไรอย่างนี้นะคะวิธีการลบก็คือให้เราเลือกเลือก Phrase ที่ต้องการจะลบ จากนั้นนะคะไปที่เมนู Edit แล้วก็ใช้คำสั่ง Delete ได้เลย ก็คือการลบเหมือนกัน หรือว่าจะเลือก Phrase แล้วกดปุ่ม Delete ที่อยู่บนคีย์บอร์ดก็ได้ และอีกหนึ่งหนึ่งอย่างที่ได้เช่นกันก็คือ คลิกขวาที่ Phrase ที่จะลบนะคะ แล้วก็ใช้คำสั่ง delete ค่ะ ก็คือลบได้เหมือนกันนะคะ ทั้งสามแบบก็คือเป็นการลบแบบ Phrase ต่อ Phrase ก็คือหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ก็ลบได้ทั้งสามแบบก็คืออ่าอย่างแรกเลยก็เลือก Phrase ที่ต้องการลบใช่ไหมคะ แล้วก็ไปที่ edit จากนั้นใช้คำสั่ง delete อันนี้คือแบบที่หนึ่ง แบบที่สองก็คือคลิกเลือกที่ Phrase ที่จะลบ แล้วก็กดปุ่ม delete ที่อยู่บนคีย์บอร์ด เพื่อลบนะคะ ก็อันนี้ก็แบบที่สองในการลบ หรือสุดท้ายก็คือคลิกขวาที่ Phrase ที่ต้องการลบ จากนั้นเลือก delete ก็คือลบเช่นกันค่ะ อันนี้ก็คือการลบแบบหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ต่อไปเป็นแบบที่สองค่ะ แบบที่สองเป็นการลบพร้อมๆกันแบบหลายๆ Phrase นะคะ วิธีในการลบแบบนี้นะคะทำได้โดยการเลือกที่เมนู Phrase ค่ะ ไปที่ Phrase นะคะ จากนั้นให้เลือก delete following page delete following phrase นะคะ อันสุดท้าย หรือว่าจะคลิกขวา คลิกขวาที่ Phrase ก็ได้เช่นกัน ก็ไปที่คำสั่ง delete นะคะ และเลือกที่ delete following page นะคะ ก็จะเป็นการลบแบบหลายๆ Phrase ก็คือ Phrase ที่อยู่ด้านหลังที่ที่เราเลือกนะคะ Phrase ที่อยู่ด้านหลัง Phrase ที่เราเลือกนะคะ จะถูกลบทิ้งทั้งหมดเลย จะคงเหลือแค่ Phrase ที่เราเลือกเท่านั้นที่ยังอยู่นะคะ อันนี้ก็คือลบทั้งหมดที่ตามมาด้านหลังค่ะ ดังนั้นนะคะควรใช้การลบทั้งสองวิธีให้เหมาะสม คือเลือกเลือกใช้วิธีการลบที่เหมาะสมกับกับงานของเรา ให้ให้ถูกต้องมากที่สุดนะนะคะ ก็จะได้จะได้ชิ้นงานจะได้ผลงานที่ออกมาสมบูรณ์ที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหัวข้อสุดท้ายก็คือการลบ Phrase ในส่วนของการจัดการ Phrase นั่นเองค่ะ